ไม่อายทำกินผันตัวขายขนมงานวัด เปิดบ้านจอยชวนชื่น ตลกสู้ชีวิต ทำฟาร์มปลาในบ้าน พ่วงขายขนมยามว่าง หาเลี้ยงลูกไม่สนคนมองตกอับ ชื่นชมตลกสาวไม่เลือกงานมากไม่ยากจน ผันตัวขายขนมงานวัด เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่า เช่นเดียวกับนักแสดงตลกดัง จอยชวนชื่น ที่ตอนนี้นอกจากจะรับงานในวงการบันเทิงแล้ว มีเวลาว่างก็ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายขนมตามงานวัด และตลาดนัดต่างๆ โดยล่าสุดจอยชวนชื่นได้โพสต์ภาพผ่านไอจีส่วนตัวว่า อยู่ตรงนี้เข้าวันที่สามแล้วค่ะ ไม่ค่อยยุ่งนะ คิดเอาเองแล้วกันว่าขายดีไหม ฮ่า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  ช่วงทำมาหากิน ไม่เลือกงานมากไม่ยากจน งานวิก งานวัด งานจัดจัดงานหา แม่ไปหมด อย่าหมิ่นงานน้อยอย่าคอยวาสนา พ่อดมได้กล่าวไว้ จอยชวนชื่น หญิงเหล็กของพ่อ ซึ่งไม่เพียงแต่ขนมเท่านั้น จอยชวนชื่นยังขายน้ำส้มคั้นควบคู่กันไปอีกด้วย นอกจากนี้ที่บ้าน จอยชวนชื่น ก็เนรมิตสวนหย่อมให้กลายเป็นธุรกิจฟาร์มปลา โดยหลังจากที่ซื้อบ้านหลังนี้ได้ใช้เวลาในการตกแต่งประมาณปีกว่าถึงจะเข้าอยู่ และอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณสิบกว่าปีแล้ว ซึ่งสาวจอยได้เปลี่ยนบริเวณสวนหย่อม และศาลานั่งเล่นให้กลายเป็นฟาร์มปลาไว้ทางด้านข้างของตัวบ้าน ที่มีมูลค่าถึงตัวละหมื่นบาท เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของครอบครัวที่สร้างรายได้ได้ดี นอกจากที่บ้านทำฟาร์มปลา จอยได้พาลูกสาวและสามีมาตั้งร้านขายขนมควันทะลักที่งานวัดแถวบ้าน วัดสุทธิสะอาด และวาราสัทธาราม โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวเองที่พาลูกสาวน้องน้ำหวาน มาเปิดแผงขายขนมควันทะลัก เอาลูกสาวมาเป็นแม่ค้าจะได้รู้ว่าเงินมันไม่ได้หามาง่ายๆ กว่าจะได้เงินมาต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อ